เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องกันไปคนละหน่วยกัน
เดี๋ยวนะเอาสวย
โอ้โห
ต่อหัวเลย
ได้ผลอะไรบ้างไหม ฮะ
ไปบาซูก้าไปฐานกระบอก
ได้ผลอะไรบ้างไหมเนี่ย
เอาบาซูก้ามาต่อเร็ว ได้ผล
เอากลับไป
ยังเค้นไม่ได้ยังเค้นไม่ได้ ไม่ยอมบอกโค้ด คลื่นวอด้วยว่าใช้คลื่นอะไรอยู่ คุกเข่าไปคุกเข่าคุกเข่า
นั่งยองๆได้ไหม
ด้าน
มันเจ็บเข่า
หันไปด้านนู้นหันไปด้านนู้นหันด้าน
เดี๋ยวหันหลังทางนู้นเพื่อความปลอดภัยหน้าด้านนี้
ตึงกำลังไว้ตึงกำลังไว้
เริ่มไม่สบายแล้วไง เค้นดู ตำแหน่งไหน
เฮ้ย HQ เราทำไมมายืนป้องอยู่นี่ล่ะ มายืนแล้วไม่ช่วย
ชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
ชื่ออะไร
นายก
บอกไหม
นายก
ยิงขา
อ๋อ
ชื่ออะไร
บอกไหม
นายก
ขายข้างนะ
นายก
ชื่ออะไร
โอ้ยนายกเจ็บแล้ว
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ยิงรองเท้าสิโอ้
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรล่ะ
ยนายก โอ้ย
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
โอ้ยนายก
ชื่ออะไร
โอ้ยโอ้ยตูด
ชื่
นายชื่ออะไร
ออะไร
โอ้ยนายก
จะบอกไหม
บอกแหล่งภารกิจมา แหล่งน้ำมันอยู่ไหน
ปั๊มปอทอ
อยู่ตรงไหน
ปั๊มปอทอ
อยู่ตรงไหน
สีผู้
ยิง
โอ้
ยิง
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยิงหลังยิงหลังมาเนี่ยยิงหลัง
โอ้ย
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนยาวไหม
สีผู้สีผู้ โอ้
โอ้ยเจ็บ
ย โอ้ย
เจ็บวัน
บอกให้บอก
มาคนนั้น
มึงบอกให้บอกบอกเนี่ย
ทำตามสั่งอ่ะ
บอกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะไอเอาแว่นลงนิดนึงเอาแว่นลงหน่อยเอาแว่นลงหน่อย
บอกไป
โอเค โอเคโอเคโอ้ยเจ็บ
บอกไม่บอก
บอกไม่บอก
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้
บอกไป
ยโดนยิงหลัง
มึงได้ข่าวว่ามึงดูถูกทีมสตอก่อนเหรอสัตว์ฮะ ฮะ
อะ
มึงรู้ป่ะที่กูเป็นใครเนี่ย
ไม่ได้ดูถูกดูจริงๆ
พวกกูทีมสตอแล้วเว้ยมึงดูเนี่ย
โอ้ ยไม่ได้ดูถูกดูจริงๆ
แล้วมึงจะเอาเกาะ
เฮียมึงเจ้าเหรอ
แล้วมึงจะเอาเกาะ
ฮะมึงเจ้าเหรอ
มึงจะเอาเกาะสัญญาณกูไปแข่งกับทีมสตอมึงนะฮะทีมสตอกูเนี่ยมึงรู้จักว่าเกาะสัญญาณกูเนี่ย
โอ้ยมาเลยมาเลยมาเลย
ฮะ หาดใหญ่เก๋าอ่ะ
ฮะ
ฮะ
อ้ายเก่าไม่เก่าก็น่าแหละ
แล้วดูถูกทีมสตอกูทำไมฮะ
ฮะ
ดูถูกทีม
อ้าโอ้โห
ดูถูกทีมสตอกูทำไมถึงเจ๋วเหรอ
โอ้ยแว่น
ฮะ
เอาแว่นลงนิดนึงมันทิ่มตา โอเค
ดูถูกทีมสตอทำไม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
บ่อน้ำมันอยู่ไหน เข้าเรื่องก่อนบ่อน้ำมันอยู่ไหน
บ่อน้ำมันอยู่ปั๊ม
อยู่ตรงไหน
ปตทโอ้ยเดี๋ยวไข่ขึ้น
ตรงไหน ตรงไหน
ลากลาก
บ่อน้ำมันอยู่ไหน
ลาก
บ่อน้ำมันอยู่ไหน
ลาก
บอกไป
ลาก
มือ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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มือเจ็บเจ็บ
อยู่ไหน อยู่ไหน
ไม่ต้องล่างเดี๋ยวเอาลังมดแดงมาจุ๋ม
พี่หารังมดแดงมาหน่อย
โอ้ย
แล้ว
ขอล้างมดแดงครับ
หารังมดแดงมา
เอาหนามมาฟาดได้ไหม
เออ นี่อย่ายิงได้ไหมแล้วเอาแว่นออกเลยมันเข้าตา ขอบแว่นมัน
ที่เมื่อกี้เรามัน
ไม่ต้องยิงแล้วไม่
เข้าตา
จังเลย
ต้องยิงแล้ว
ขอบแว่นมันเข้าตา
พอกูก็ไปแอบออกมาเป็นลังเลย เพราะจะหายหมด
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้พวกเราอยู่กันเพียบ
เราอยากรู้แค่ว่าบ่อน้ำมันอยู่ตรงไหนบ้าง
ฮะ
อยากรู้แค่บ่อน้ำมันอยู่ตรงไหนบ้างถ้าบอกมาปล่อยกลับบ้านไปแล้ว
ไอ้ป๊อปจับหาย
เราไม่มีบ่อน้ำมัน
จับป้อมจับป้อม
ไม่มีเหล้าอะไรขายให้ออสการ์
เราไม่
ไม่มีแล้วน้ำมันของใคร
มีรถน้ำมันนั้นเป็นรถน้ำมันที่ปล้นเขามา
ปล้นจากไหน
ครูลินหารังมดแดงอยู่อ่ะเอาจริงอ่ะ
กูหาลังเลย
ไม่มีรายงานการปล้นเข้ามาอย่ามาโกหก
เราเอามาจากพื้นที่ของเราเอง
โทษทีครับ
โอ้อย่ายิงครับอย่ายิง
มาแล้วลุก
อย่า
ลุกแล้ว มา
โอ้ย
กินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว
พอจบ
โอ้ยคำนั้นคือถนอม